ลักษณะคู่กรรม คู่เวร และวิธีตัดกรรมที่ได้ผลจริง ลักษณะคู่เวรคู่กรรมมีดังนี้ 1. เมื่อพบกันแล้วคุณจะรู้สึกรักอย่างรุนแรง แทบจะทันที ร้อนรุ่ม คิดถึง แทบจะอยู่ไม่ได้ 2. ไม่เป็นตัวของตัวเอง รักเขามากกว่าตัวเอง ยอมลำบากเพื่อเขาแบบไม่สมเหตุสมผล 3. ทั้งๆที่เขาก็ทำไม่ดีกับเราเอามากๆ แต่ก็ไม่สามารถตัดใจได้ ต่อให้คนใหม่ดีกว่าแค่ไหน ใจเราก็ยังรักเขาอยู่ แต่ถ้าคุณคิดได้ว่าไม่ไหวแล้ว อยากจะเลิกสักที แสดงว่าคุณยังพอมีบุญ ให้ทำตามคำแนะนำดังนี้ 1. ตั้งใจจริง เลือกดอกไม้ธูปเทียนที่สวยที่สุด แล้วเดินทางไปยังวัดที่เก่าแก่ที่สุดด้วยใจบริสุทธิ์ 2. ตั้งจิตอธิษฐานขอตัดเวรตัดกรรม ขอให้ขาดจากกันแค่เพียงเท่านี้ ขอให้ต่างคนต่างไป อุทิศส่วนกุศลที่ทำมาให้เขาไปทุกอย่าง ขอเริ่มต้นใหม่ จากนี้ไปไม่ขอมีพันธะกับใครแล้ว และขอให้ตัวเราไม่เจ็บปวดอีก 3. สุดท้าย ถ้าเขาโทรมาง้อก็อย่ารับ เขาจะตายตรงหน้าก็อย่าช่วย ให้โทรเรียก 1669 ให้ก็พอ และส่องกระจกดูตัวเอง นั่นคือคนที่เราควรรักมากที่สุด ไม่ใช่เขา แค่นั้นแหละจริงๆ เครดิต ช่อง TikTok รำพาเภสัช